ที่นันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ได้สนามแล้วนะ อินโดนีเซียใช้รังเหย้าจุ สามหมื่น ดวลกับทางช้างศึกในครั้งนี้ โดยทีมชาติอินโดนีเซียรองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครั้งที่ผ่านมาที่จับฉลากอยู่ร่วมกลุ่ม เอ กับทางทีมชาติไทยแชมป์เก่า ฟิลิปปินส์ กัมพูชา และก็บรูไน ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ถึง สิบหก มกราคมปีหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้อินโดนีเซียถูกปฏิเสธไม่ให้ใช้สังเวียนในการแข่งขันกีฬาโลบุงกาโนหรือว่าสนามเสนายัน สนามที่มีความจุมากกว่า แปดหมื่น ที่นั่งเนื่องจากอยู่ในช่วงของการปรับปรุงสนามโดยล่าสุดทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซีย หรือว่า พี เอส เอส ไอ ออกมายืนยันแล้วนะว่าทีมชาติอินโดนีเซีย จะใช้สนามแพทริออตที่ตั้งอยู่ทางฝั่งทางตะวันตก เป็นรังเหย้าของทีมชาติอินโดนีเซีย ในรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสนามแห่งนี้มีความจุทั้งหมด สามหมื่น ที่นั่ง ซึ่งสนามแห่งนี้เคยเป็นเจ้าภาพ สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา อีกทั้งยังเคยใช้จัดการแข่งขัน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด และก็เอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบแรกทีมชาติอินโดนีเซีย ประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พบกัมพูชา วันที่ สิบหก ธันวาคม พบบรูไน วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พบไทย และวันที่ สอง มกราคม พบกับทางฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมทางอินโดนะฮะ บอกเลยว่าจะใช้สนามนี้สู้กับทางช้างศึก ซึ่งความจุในสนามก็เกือบ สามหมื่น ที่นั่งเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ โค้ชไทยรายที่สอง อิศวะโยกคุมทีมในลีกเวียดนาม โดยอิศวะสิงห์ทองอดีตกองกลางทีมชาติไทย ได้รับโอกาสไปคุมทีม รำดง เอฟ ซี ทีมในดิวิชั่นสอง วีลีกสาม ประเทศเวียดนาม โดยแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรลำดง เอฟ ซี ทีมระดับดิวิชั่นสอง วีลีกสาม ของเวียดนามได้โพสต์ภาพของจ่าฮอต อิศวะสิงห์ทอง ที่คุมทีมลงสนามฝึกซ้อมครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อย โดยจ่าฮอตเจ้าของฉายากัตตูโซ่เมืองไทย กลายเป็นกุนซือชาวไทยรายที่สอง ที่ได้รับโอกาสในการคุมทีมในลีกเวียดนาม ต่อจากทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่กำลังทำหน้าที่คุมทีมของอัญญาลาย ทีมในศึกวีลีกหนึ่งอยู่ตอนนี้ สำหรับทางจ่าฮอตอิศวะสิงห์ทองอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทยวัย สิบสอง ปี ถือเป็นคนที่คุ้นเคยกับวงการฟุตบอลเวียดนามเป็นอย่างดี เนื่องจากเคยค้าแข้งในวีลีกมาแล้วกับทางบินดิน เอฟ ซี อันยาง และก็ดองทัพ เอฟ ซี นะผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ดีใจกันด้วยครับถือว่าเวียดนามนั้นใช้บริการโค้ชฝั่งของทางไทยของเราโอ้โหงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มาริโอขอรับผิดชอบผลงานไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นหลังจบเลกแรกในครั้งนี้โดยทางมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือเมืองทองนะฮะยอมรับว่าเกมแพ้เชียงรายไม่เป็นไปตามที่หวังเอาไว้และต้องรับผิดชอบเรื่องผลการแข่งขันลั่นขอพากิเลนผยองจบเลกแรกให้สวยที่สุดส่วนหลังจากนี้ไปนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อสโมสรมีหลายเรื่องราวที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะก้าวเข้าไปข้างหน้าพร้อมยอมรับเรื่องนักเตะบาดเจ็บป่วยติดโทษแบนไม่ใช่ข้ออ้างในครั้งนี้ จากเกมที่ทางกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะบุกไปแพ้ลีโอเชียงราย หนึ่งต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนทางด้านของมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือเมืองทองให้สัมภาษณ์ผ่านทีมงานนะว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้พอผลมันไม่เป็นตามที่คาดหวังทุกคนก็อยากจะมองว่าเรานั้นเล่นไม่ดีแล้วก็แล้วแต่แต่ก็ซึ่งบอกว่ายอมรับได้เลยนะในครั้งนี้ ผมจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของผลการแข่งขันเรานั้นเหลืออีกเกือบสิบวันในการจบเลกแรกให้สวยที่สุดก็อยากจะให้ทุกคนกลับไปทบทวนตนเองกับเกมที่ผ่านมาและเกมก่อนหน้านี้เรานั้นมีจุดไหนที่ยังผิดพลาดอยู่และที่ยังต้องแก้ไขโดยมาริโอยังเปิดเผยอีกนะว่าไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นหลังจากที่จบเลกแรกไปแล้วไม่ใช่แค่ตัวผมอย่างเดียวเท่านั้นยังรวมไปถึงตัวนักเตะและก็สโมสรที่ยังมีหลายๆเรื่องราวที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าและก็ทำสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นโดยกุนซือกิเลนผยองเผยอีกแต่ว่าประนั้นมีปัญหาในการจัดทัพลูคัสโฮซาก็เจ็บจากเกมบอลถ้วยในช่วงกลางสัปดาห์ส่วนสหรัฐกัญญโรจน์และก็อดิศักดิ์ไกรสอนเป็นไข้ส่วนเกมส่งท้ายเลกแรกที่จะเปิดบ้านรับมือกับทางทรูแบงคอกจะไม่มีพิชาอุทราที่ติดโทษแบนแต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวซึ่งพิชาอาจจะเป็นผู้เล่นคนที่สำคัญสำหรับเราแต่สำหรับผมแล้วก็มองว่าผู้เล่นคนอื่นๆสามารถทดแทนได้และเชื่อว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนกันในครั้งนี้ อ่าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ บรูไนใช้สนามหญ้าใบใหญ่ในมาเลเซียหวดแข้งทีมชาติไทยนะโดยทีมชาติบรูไนที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่จะทำการแข่งขันกันขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ถึง สิบหก มกราคม ซึ่งผลการผ่านเข้ารอบในครั้งนี้เป็นการผ่านเข้ารอบครั้งที่สอง และเป็นการผ่านเข้ารอบสุดท้ายในรอบ ยี่สิบหก ปีโดยทางบรูไนอยู่ร่วมสายกับทางไทยแชมป์เก่า อินโดนีเซีย รองแชมป์เก่า กัมพูชา และก็ฟิลิปปินส์ ล่าสุดทางด้านของบรูไนทำการแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันในเรื่องของสมาคมของสนามที่จะใช้ทำการแข่งขัน โดยจะใช้สนามในประเทศมาเลเซีย ซึ่งบรูไนจะใช้สนามกัวลาลัมเปอร์สเตเดียมในเมืองซีรัสที่อยู่ในกัวลาลัมเปอร์เป็นสนามแข่งขันฐานะ สนามเหย้าการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนโดยสนามแข่งขันแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่นั่งและพื้นสนามยังเป็นหญ้าแบบดั้งเดิมของมาเลเซียเป็นหญ้าใบใหญ่ที่นักเตะไม่ชินกับสภาพอากาศและอาจจะดูดพลังค่อนข้างจะมากและวิถีบอลอาจจะแตกต่างกับหญ้ายุคใหม่ในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทาง เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบแรกของบรูไนประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมพบกับทางไทย ยี่สิบสาม ธันวาคมพบฟิลิปปินส์ ยี่สิบหก ธันวาคมพบอินโดนีเซีย และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพบกับทางทีมชาติกัมพูชา เป็นว่างานนี้ก็จะได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดครับดูแล้วเนี่ยน่าจะมีลักลมคมในอยู่พอสมควร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สุภโชคชวดลุย เอ เอฟ เอฟ หลังซัปโปโรปฏิเสธการปล่อยตัวโดยงานนี้พลาดอีกหนึ่งนะฮะเมื่อทางคอนเซซัปโปโรทีมศึกเจลีกเตรียมที่จะปฏิเสธการปล่อยตัวสุภโชคสารชาติมาร่วมทีมชาติไทยในศึกเจ้าอาเซียนปลายปีนี้เนื่องจากการแข่งขันดังกล่าวไม่ใช่ช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์และต้องการจะให้นักเตะนั้นเริ่มต้นไปพร้อมกับทีมความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยในศึกเจลีกญี่ปุ่นหลังล่าสุดทางเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินารุกของสโมสรฮอกไกโดคอนเซเลซัปโปโรที่เพิ่งได้รับทันสัญญาถาวร ห้า ปีขาแข้งในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นแบบถาวรมีชื่ออยู่ในข่ายรอบแรก เจ็ดสิบห้า คนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาโน่โปกิ้งที่มีภารกิจลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมเพื่อป้องกันแชมป์นั้นล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่าสโมสรจะกลับมาเริ่มต้นปรีซีซั่นในช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ซึ่งในรายของสุภโชคเนี่ยดาวเตะคนใหม่จะต้องเข้าปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้ตามเจตนารมณ์ของมิเฮโรเปโตวิชกุนซือใหญ่ของสโมสรในครั้งนี้อีกด้วยโดยเกี่ยวกับการมีชื่อติดทีมชาติของสุภโชคสโมสรเตรียมแถลงการเป็นการเปิดทางเร็วๆนี้และจะปฏิเสธในการปล่อยตัวสุภโชคมาร่วมทีมชาติไทยเนื่องจากการแข่งขันดังกล่าวนั้นไม่ใช่ช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์บวกกับทางสโมสรเพิ่งจะเซ็นสัญญากับตัวสุภโชคถาวรและต้องการให้มาร่วมซ้อมปรีซีซั่นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากของนักเตะไทยรายนี้เพราะตัวนักเตะนั้นจะได้เริ่มต้นไปพร้อมๆกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเขา สำหรับทางสุภโชคเนี่ยฝากผลงานให้กับทางคอนเซซัปโปโรในศึกเจลีก สองพันยี่สิบสอง ช่วงเลกที่สองได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการลงสนามไปเจ็ดนัดฐานะตัวสำรองและก็ทำไปถึงสามแอสซิสต์ก่อนที่ทางมิ มิสเตอร์ฮิโรคัตสึมิกามิประธานสโมสรของทางคอนซะจะตัดสินใจมอบสัญญาถาวรห้าปีเต็มให้กับทางเจ้าเช็คตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นุ่นเลยครับนะผมเป็นว่างานนี้สุภโชคสารชาตินะฮะอดมาร่วมทีมชาติไทยซะอย่างนั้นงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ